สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง 43 Motobike Channel นะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อค NHK Open Face นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดคือรุ่น R1 นะฮะ โอเค เรามา Open Box กันเลย วันนี้อย่ารอช้า นี่ นะครับ เป็น R1 วันนี้จะมารีวิว ตัว Samurai นะครับ แล้วก็เป็นสีกราฟิก ผมจะเอามาให้ดูหนึ่งสีก็คือสีดำแดงนะครับ ลองดูครับมาเปิดมานะในกล่องก็จะเป็นเสื้อแถมเสื้อแจ๋วๆหนึ่งตัวเลยครับ เป็นเสื้อผ้าสเปนเด็กแขนยาว แล้วก็ ลายนี่ก็จะเป็นลายของ ลายหมวกเลย ลายจะเหมือนลายหมวกเลย แล้วก็จะมีถุงผ้านะครับถุงใส่หมวก นี่ถุงใส่หมวกของหมวกแล้วก็มีชิวปลอดให้ในราคาถ้าเป็นลายซามูไรก็ราคา 2,600 บาทเท่านั้นนะครับ ดูกันเลยเป็นยังไงบ้าง ว่าแจ๋วจริง นี่ครับ งานพรีเมียมนะบอกก่อน เขาก็จะห่อเป็นแบบนี้มาให้ แล้วก็กันตัวนี้กันกระแทกนี้มาให้อีก แจ๋ว โอเคครับดูครับทรงสวยงาม นะครับเป็นซามูไร แล้วก็ข้างบนจะเป็นปลาคาร์ฟ สวยงามนะครับ ตัวสปอยเลอร์ wing หลังตัวนี้ก็จะเป็นสี smoke ใสนะครับ เป็นสปอยเลอร์หลัง อันนี้โดดเด่นก็คือมี แว่น ด้านใน นี่เห็นไหม สวยงาม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายล็อกคางแบบ double D-ring นะครับ ให้ดูก่อน นี่ ไซส์นะครับ มีตั้งแต่ S ถึง XXL นะครับผม ชิลมา เดี๋ยวผมให้ดูว่าชิลเนี่ยเวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับ ดีดนิ้วไหมอ่ะโป๊ะไปเลย นี่เป็นไงบ้าง สวยไหม ผมเปลี่ยนชิลหมวกเร็วมาก นะสวยงามนะครับเนี่ยเห็นไหม ให้ดูไกลๆก่อนนี่ฮะสวยงาม โอเค แล้วก็จะเป็นตัว สี กราฟิกก็จะเป็นตัวนี้ ราคา 2,400 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศแล้วก็ภายในกรุงเทพปริมณฑลก็ส่งฟรีนะครับผมภายใน 1-2 ชั่วโมงก็ได้รับของแล้ว สวยงาม มาครับ เรามาลองไซส์กัน ผมจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ L นะ มา ลองกันเลย นี้ก็คือ L ก็จะบอกว่าใส่ดีมากครับแล้วก็ตัวชิล ตัวแว่นข้างในก็ไม่หลอกตานะครับเยี่ยม นะฮะ แจ๋วครับ ใส่สบายครับไซส์ L ก็กำลังสวยเลย ตัวนี้ตรงไซส์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นตัวไซส์ M ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไซส์ L ใส่สบายเลยตรงไซส์ ขี่ชิวๆในเมือง มาเป็นไซส์ M ดูซิ M ก็กระชับดีครับกระชับมากเลยแต่ไม่บีบนะ ถ้าสำหรับ Open Face นะครับผมแนะนำให้ใส่ L ตรงไซส์ดีกว่าเพราะว่าจะรู้สึกว่ามัน ชิลๆอ่ะมันสบายๆ เนี่ยฮะสวย โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดู ตัวสีชิวกันว่าชิวเนี่ยสีมันจะมืดหรือมันจะสว่างขนาดไหนแล้วก็แว่นด้านในด้วยนะมา อันนี้คือสีชิวนะครับด้านใน นี่ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับเห็นไหม แล้วก็ ใช้เพื่อนๆดูมุมมองนะครับว่ามุมมองมันค่อนข้างกว้างมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดู เป็นสีแว่นข้างในกันครับนี่แว่นตาข้างใน สีประมาณนี้ สีประมาณนี้ครับผม เห็นไหม โอเค นะครับก็แจ๋ว มากๆเลยครับโอเคครับมาถึงในเรื่องของการถอดชิลแล้วก็ถอดนวมภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถอดชิลง่ายมากๆครับอันเนี้ย เพื่อนๆก็เปิด เนี่ยเปิดกระจกขึ้นมาสุดนะครับปึ้งปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเขี้ยวเล็กๆไหมครับตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ก็กดถอยหลังมัน แค่นี้ก็ออกมาแล้วง่ายไหมฮะเหมือนกันครับ กดถอยหลังเหมือนกันกดถอยหลัง ปึ๊บ ก็ออกมาแล้วนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยครับออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ชิ้นต่อไปก็คือภายในหมวกนะครับ ก็จะเป็นกระดุมแป๊กสบายๆถอดแบบสบายๆนี่นะฮะผมก็จะถอดให้ดูแบบ นี่เรียบร้อย1อันนะครับต่อไป นี่ก็อีก1อันนี่เรียบร้อย อีก1ชิ้น ถือ1ชิ้น โหง่ายมากครับก็เหมือนหมวกทั่วไปเลย เรียบร้อยครับตัวนี้ก็ ภายในครับดูด้านในเลยมา นี่คือด้านในนะฮะด้านในหมวก ประมาณนี้ครับผมส่วนเชลฟ์หมวกนะครับขนาดของหมวกด้านนอกก็ ตัวนี้คือ L และอันนี้ก็คือ M ผมคิดว่า ไม่ต่างกันพอๆกันครับ แต่ใส่ออกมาแล้วหัวไม่โตแน่นอนนะครับในราคา 2,600 บาทกับลาย SAMURAI นะครับแล้วก็ตัว 2,400 บาทเป็นลายกราฟิกก็คือตัวนี้นะครับผมโอเคครับหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับที่ร้าน 43 Motobike นะครับผมโชคชัย 4 ซอย 43 ครับหรือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งทางออนไลน์นะครับส่งทางไปรษณีย์หรือทางอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง 43 Motobike ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ